ดึงพยายามแบบว่ามันออกไปเนี่ย มันจะความรู้สึกเหมือนเราโดนดึงออกไปป่ะเออโดนดึงออกไปแต่ว่าต้องให้มันเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกับเราอะพยายามให้เป็นชิ้นเดียวกับเราอย่าให้มันโดนเราดึงดึงตัวออกไปไม่งั้นไม่งั้นตัวเราจะออกไปจากบอร์ด
ดึงไว้นิดนึง
ให้ให้เหมือนให้เราจับไว้เฉยให้มันลากตัวเราออกไปทั้งหมดเป็นชิ้นเดียว พยายามให้เป็นชิ้นเดียวถ้าเป็นสองชิ้นแล้ว มันจะบังคับไม่ได้
แล้วเล่น เล่นยากไหมฮะ
ยากครับ
<laughs> ยากยากกว่าเทนนิส
ยากกว่าครับเริ่มยาก
<laughs> ต้องต้องใช้กำลังขาเยอะใช่ไหม
ก็มัน balance นะครับทำหลายอย่าง
อืม
ดีครับใช้กล้ามเนื้อคนพิเศษ อ่าไม่ไม่มีอ่า ก็ก็กระโดดนี่ยังติดเต้นคนแรก นอนเลยนะถ้าบอดหลุดมันก็ดึงไปเรื่อยนะเอาดีครับ ทำไมมาเอง ใช่ไหม
หัวนอนครับ มีหัวนอน พี่ครับไปเอาบัตรนะครับ
เอ๊ะมันมีเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ซุปเปอร์แมน
บอกให้ไป เฮ้ยจะปล่อยมือแล้วเว้ย
เรื่อยๆเหรอ